สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาสังคมได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพคนพิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นายสุคนนูภักดีนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็เป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการแผนปฏิบัติการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพคนพิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพื่อให้สอดคล้องกับการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยศูนย์บริการคนพิการจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดขึ้นที่โรงแรมแก้วสมุยรีสอร์ทที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่แหละการมีเป้าหมายผู้เข้าร่วมนะคะประกอบไปด้วยหน่วยงานทางรัฐเอกชนองค์กรด้านคนพิการอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์วิทยากรเจ้าหน้าที่ศูนย์บริหารคนพิการและก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องทางแมทนะคะรวมแล้วเก้าสิบห้าคนค่ะ
ครับโดยทางด้านนางปุณณิภักดิ์ชื้นสุวรรณกับพมสุราษฎร์เนี่ยแกเล่งว่าการประชุมในครั้งนี้กับเพื่ออะไรกับเพื่อกับเคลื่อนนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับพื้นที่ทางมิติสาธารณสุขด้านแรงงานด้านการศึกษาโครงสร้างพื้นฐานและอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนรวมถึงหน่วยงานในสังกัดนะครับของพมด้วยที่จะรวบรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในให้สอดคล้องภารกิจของพมจังหวัดภายใต้แผนปฏิบัติการพัฒนาคนพิการนั่นเองนะครับ